ที่บริเวณหนองขี้เหล็กบ้านกลาง ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนมนะครับ นายวันชัย นายวันชัยจันทร์พรนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเพิ่นก็นำหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องที่นะครับ พร้อมทางประชาชนในพื้นที่นี่ก็เข้าร่วมพิธีปล่อยพันธุ์ปลานะครับ หรือปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนั่นเอง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า สุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีนะครับ ที่สำนักงานประมงจังหวัดนครพนม โดยร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจืด นครพนมนะครับ และองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลาง จัดขึ้นเพื่อให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชนและประชาชนในพื้นที่นะครับ ได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งนี้ก็เป็นการเทิดทูนพระเกียรตินะครับ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเป็นการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติของชุมชน ทั้งเป็นการเสริมสร้างนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นว่าเกิดการเรียนรู้ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรนะฮะที่มีในชุมชน เกิดความรักและความหวงแหนนะครับผมในความสำคัญของการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำนั่นเองนะครับ การอนุรักษ์ป่าไม้ในชุมชนทำให้ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมคงอยู่กับชุมชนตราบนานเท่านานนั่นเองนะครับ โดยกิจกรรมเทื่อนี้นะครับ เพิ่นก็สร้างให้ทุกคนได้พร้อมใจกันประกอบโดยก่อนการจัดกิจกรรมนะครับ เพิ่นก็ได้พร้อมใจกัน ประกอบพระราชพิธีนะฮะถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีนะครับ จากนั้นประธานเพิ่นก็กล่าวคำกราบบังคมทูลและทำพิธีมอบใบประกาศนียบัตรนะครับ ให้กับผู้ใจบุญที่ได้บริจาคที่ดินสำหรับใช้เป็นถนนสาธารณะให้ประชาชนในชุมชนได้สัญจรไปมาจำนวนสิบไร่นะครับ จากนั้นเพิ่นก็ได้ทำการปล่อยพันธุ์ปลาจำนวน สองแสนสี่สิบหก ตัวนะฮะลงสู่หนองขี้เหล็ก ซึ่งหม่องนี้นะครับก็คือแหล่งน้ำสาธารณะนะครับของชุมชนนั่นเอง ซึ่งมีเนื้อที่อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ไร่นะครับ ที่ประชาชนในบ้านกลางหมู่ที่สี่ได้ทำการหล่อเลี้ยงชีวิต และทำการประมงและทำการเกษตรกรรมมายาวนานนะครับ โดยพันธุ์ปลาที่ปล่อยนั่นก็คือปลาตะเพียนทองนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนโต ปลาตะเพียนขาวนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่น โต พร้อมทั้งปลากระแหนะครับ ห้าหมื่น โต และปลาบึกอีกนะครับอยู่ที่ สี่สิบหก ตัวครับ นอกจากนี้นะครับทุกคนยังได้ร่วมกันปลูกต้นยางนานะครับ ซึ่งเป็นไม้เศรษฐกิจ นอกจากเมื่อเจริญเติบโตสิให้ร่มเงา ทำความร่มรื่นให้กับชุมชนแล้วนะครับก็ยังสามารถนำน้ำมันจากต้นยางนะครับไปใช้ประโยชน์เป็นน้ำมันไบโอดีเซลทดแทนน้ำมันดีเซลได้นะครับใส่กับเครื่องจักรรถไถนาเดินตามเครื่องสูบน้ำเครื่องตัดหญ้าและก็เครื่องยนต์รอบต่ำนะครับโดยบ่มีปัญหาและสามารถที่สิลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนให้กับเกษตรกรได้ครับ